สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะสดๆร้อนๆเลยจากแถลงการณ์ TCAS69 จากทปอเนาะมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับน้องๆ รอบ portfolio นะคะคือปีนี้เนี่ยทปอเขาจะสนับสนุนนะคะในการคัดความสามารถมากกว่าความสวยงามของพอร์ตนะคะก็เลยจะมีเว็บไซต์กลางอันหนึงขึ้นมานะคะของทปอที่ชื่อว่า tcasfolio เนาะ tcasfolio เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่จะทำพอร์ตให้น้องๆนะคะโดยเว็บไซต์เนี่ยจะนำเข้าข้อมูลได้จาก 3 ส่วนก็คือ 1 ค่ะน้องๆสามารถกรอกข้อมูลผลงานของตัวเองนะคะได้นะคะและ 2 ค่ะจากข้อมูลจากผู้จัดกิจกรรมเนาะน้องๆไปร่วมกิจกรรมไหนมาถ้าเขาสามารถคนจัดกิจกรรมสามารถส่งข้อมูลว่าน้องเข้าร่วมจริงๆนะคะมาที่ระบบกลางนี้ได้นะคะและ 3 คือข้อมูลการศึกษาจากโรงเรียนนั่นเองค่ะซึ่งการทำพอร์ตใน tcasfolio เนี่ยก็เลือกทำได้หลายแบบนะคะแต่ค่ะน้องๆมันไม่ใช่ว่าทุกมอเนาะที่จะเข้าร่วม tcasfolio นะคะเพราะฉะนั้นปีนี้การทำพอร์ตยังประกอบไปด้วย อาจจะเป็นไปได้ 3 รูปแบบก็คือ 1 ส่งพอร์ตจาก tcasfolio นะคะแล้วก็ข้อ 2 คือส่งพอร์ตตามรูปแบบที่มหาวิทยาลัยกำหนดเองนะคะและ 3 คือส่งพอร์ตแบบที่น้องๆทำเองนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะน้องๆก็อย่าลืมติดตามประกาศจากทางมหาวิทยาลัยด้วยเนาะว่าเขาให้ส่งพอร์ตแบบไหนค่ะ